นะครับเปลี่ยนไปประกาศแล้วนะครับ
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคนจีน
ตรงนี้เลยพี่ตรงเอาไม่เอาตรง
เราอยู่ที่นี่มั้งเราไม่ได้แลกเปลี่ยนมั้งเราอยู่เมืองไทยมั้ง
เดี๋ยวแม่งอินเตอร์นั่นแหละ
โอเค
อาจจะ ตรงนี้เลยพี่
อ่ะมา ตรงไหน
ตรงนี้เลยตรงฉากน้ำตาเลย อ่ะจบแล้วเรียนจบแล้วนะคะวันนี้หนึ่งวันนะคะ
มาใครก่อน
อ่ะน้อง
พร้อมกันเลยไหม
ทีละลูกกันเสร็จกัน ไม่ถือแล้ววางวางแล้วประกาศ
กล้องนี้ก่อน สี่สามสอง action กล้องนู้นครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปน้องจ้าลูก
จ้า อ่า
กล้องนี้ก่อนนะสี่สามสอง action กล้องนี้ครับ อ้าว กล้องไปไหนแล้วข้างๆ
มีไหน
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ช่วยก็ได้ค่ะ
นะฮะ
กล้องหมด
เอากล้องนี้ครับ
มีต่อ เร็วๆนี้จะมีคนมาใช้ต่อ
อ่า
เชียร์ได้
ครับ คากิอ่า
คากิ
กล้องนี้ก่อนนะครับ
ครับ
สี่สามสอง action
ถ่ายรูปรวมนะครับ
กล้องนี้ครับ
อ้อนจ้าน้องบุ๊กอ้อนมา
ขออนุญาตอยู่ดีๆก็โป๊กันไหม
อ่าอ่าอย่างนั้น